เวลาอีกหนึ่งวันร้านเราก็จะเปิดแล้วนะครับ ระบบน้ำระบบไฟก็จะต้องเสร็จในวันนี้แล้ว ในส่วนของบาร์ชงภายในร้านก็เริ่มจัดของกันแล้วนะครับ มาถึงตอนนี้เนี่ยเริ่มเห็นถึงความแตกต่างจากวันแรกอยู่พอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย แต่ผมหวังว่าลูกค้าที่เข้ามานั่งเนี่ยเขาจะประทับใจนะครับ ไปแล้วนะ
อืม เย้
ไฟ
มีไฟแล้
เป็นไงช่างโจ๊ก
ว
ไฟฟ้าประปาฝ้าสีพร้อม ข้างในก็นี่เป็นบาร์ละโอ้โหของเยอะมากเลย กลับกลายเป็นแคบไปเลยตอนนี้ ตรงนี้นะนี่ ยังไม่เรียบร้อยเลย ก็ เดี๋ยวจะกลับบ้านละโอเคผมเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้วันเสาร์ครับผมก็เปิดทดลองขายวันแรกนะ นี่ไง ขายได้ยัง ขายได้แล้วนะครับผม เมื่อกี้ผมก็นั่งรถไฟมา นักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะเลยแต่ว่าร้านยังไม่เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราก็จัดการต่อครับวันนี้ ก็คือเดี๋ยวต้องขัดไม้ทาสีตรงนี้ ตรงบาร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะแล้วก็ จัดการความเรียบร้อยอีกหลายอย่างเลยอะ วันนี้เป็นวันแรกที่เราเปิดขายเอาฤกษ์เอาชัยนะครับกะว่าจะให้พี่มอนเป็นลูกค้ารายแรกสักหน่อยแต่ว่าวันนี้ก็ไม่เห็นหน้าเลยครับในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็จะเก็บให้เรียบร้อยในวันนี้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นบาร์ที่ให้ลูกค้านั่งชมวิวจิบกาแฟดูรถไฟที่สถานีนะครับเวลารถไฟวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยก็จะได้เห็นแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆนะครับอ๋อแล้วสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับให้แจ้งว่าเป็น เอฟ ซี ช่างโจ๊กลำปางนะครับเดี๋ยวเราจะมีส่วนลดพิเศษให้เลยครับวันนี้เปิดร้านวันแรกนะครับผมก็มีคนมา กินเยอะพอสมควรนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ นักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันคิดว่าหน้าหนาวจะเยอะกว่านี้นะครับร้านก็อีกนิดเดียวก็จะเสร็จละแตกต่างจากตอนแรกเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ดูน่านั่งดูแบบว่าโอเคขึ้นเยอะเลยนะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับผมที่เซเว่นทีนฟินขุนตาลนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถ่ายบรรยากาศ ลูกค้าให้ดูว่าเป็นยังไงประมาณไหนนะครับผมวันนี้ก็กลับบ้านก่อนโอเคครับผมแก้วแรกที่ผมได้กิน เซเว่นทีนฟินขุนตาลนี่น้ำกระเจี๊ยบ อ่าชื่นใจ อืม หวานหอมกระเจี๊ยบสุดยอดเลย